คำอธิษฐานในธุรกิจเช่น เราอยากได้เรื่องเงินเนาะอยากได้ยอดขายเนาะ สมมติว่าพ่อค้าแม่ขายทั่วไป อยากได้ยอดขายยังไงเนาะ ครูจะให้ตามหลักกฎแรงดึงดูดแล้วกันเนาะทุกคนอ่ะอย่างครูที่เคยอธิษฐานจิตขอพรองค์พ่อพิฆเนศเนี่ย ครูขายดีท็อกใช่ไหมตอนนั้นครูไม่ได้เก่งในเรื่องของการตั้งเป้าเลยค่ะนะทุกคนแค่แค่ครูอธิษฐานจิตขอพรองค์พ่อพิฆเนศว่า อยากขายดีท็อกเนี่ยให้ได้เดือนละห้าร้อยชิ้นนะคะ เราก็ตั้งใจโพสต์ขายนะ ขายประมาณเกือบ สองสามเดือน เดือนที่สี่ที่ห้าถึงได้กำไรนะ อาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันนะที่เราตั้งใจทำนะก็ใช้เวลานานพอสมควรละ สำหรับตัวเราในอดีตเนาะแต่ปัจจุบันนี้ ถ้าเรา ตั้งใจโพสต์ตั้งใจทำคลิปอะ มันอาจจะไม่ช้าอาจจะไม่ช้าขนาดนั้น อาจจะแค่สิบวัน ยี่สิบวัน อาจจะเกิดผลลัพธ์เลยก็ได้นะเป็นความเป็นการโปรแกรมจิต ที่แบบเราต้องมีความเชื่อก่อน เชื่อมั่นในตัวเองก่อน พอสั่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วเราก็ลงมือทำมันจะเกิดขึ้น เช่นครูอธิษฐานใหญ่เนาะว่าครูอยากมีรายได้นะ อ่าหกเดือนได้ร้อยล้าน มีเงินเก็บเป็นร้อยล้านอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ตั้งใจทำหรือบางทีอันนี้เขายกตัวอย่างให้นะอยากได้เดือนละล้านค่ะ อยากมีรายได้เดือนละล้าน อยากได้เงินล้าน เอาเงินล้านเนี่ย ถ้าได้กำไรหลักล้านจากการขายสินค้าออนไลน์หลายอย่างที่เราตั้งใจจะขาย ปัจจุบันนี้ครูขายวัตถุมงคล ปล่อยเช่าท่านท้าวเวสสุวรรณโนเนาะ ราคาค่าคอร์สนะ ราคาทำบุญหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่รวมค่าส่งค่าส่งคิดห้าสิบ ทุกคนที่สนใจบูชาเนาะเราอธิษฐานไปเลยว่าหนูขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ลูกเนี่ยนะ ปล่อยเช่าบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนได้ทั้งหมดหกสิบเหรียญ นะถ้าได้ตามเป้านี้เงินกำไรเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอามาดูแลตัวเองนะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนาะ แล้วก็ดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเพื่อให้ตัวเองสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จะได้มีแรงนะนะออกมาอัดคลิปไลฟ์สดช่วยเหลือผู้คนทุกช่องทางนะ นี่ครูสัจจวาจาเวลาครูหาเงินได้เนี่ยครูบอกกับตัวเองว่า ครูจะให้ตัวเองก่อนเสมอแล้วทุกคนล่ะนะทุกคนอาจจะยังไม่เคยคิดที่จะให้อะไรตัวเองเลยค่ะ สาเหตุนี้แหละ ที่ทำไมเวลา หาเงินได้เวลาลงทุนค้าขาย พอเก็บเงินไว้เยอะๆแต่ทำไมเงินถึงจะหมดไปทางโน้นทางนี้ล่ะหรือบางทีหมดเพราะการรักษาตัวเอง ก็เพราะว่าเราไม่รู้แหละไม่ผิดหรอกเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรแต่วันนี้ ได้เห็นกันแล้วรู้แล้วก็คือเงินที่หามาได้นะ เก็บไว้พิมพ์สมุดธรรมะช่วยครูนะ หรือ